พามาหาปลากัดป่าโคราชครับเอาไปตักให้ดูพี่น้อง นี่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 พี่น้องนี่มามาเอาพี่เขย่าสวัสดีเฮลสวัสดีเฮล
อีมีตัวใหญ่
สวัสดีครับวันนี้พามาหาปลากัดป่าโคราชครับมาหลายคนนอนนี่โอ้อยากจะตัวไอ้มิก ยังยาวหลายเท่เรือไม่อย่างหลายเว้ย โอ้ ไอเนี่ยก็ไหลแล้วไอเนี่ยไว้แล้วนะ
หรือเปล่า
ไหนดูด้วย
เขาดูแบบไหนวะ
มันก็ตั้งก็ดูออกอยู่ครับผมจะพาไปตักด้วยคอยดูว่ามันเป็นยังไง นี่ผมมาอันนี้เฉยครับมาตักให้ดูเฉยๆนะครับ ผมไม่เอาไปรักเพราะว่าผมมี แล้วครับมันอย่างไรมันขี้คานอย่าง
อ้าวไปกวดเลย ไปกวนที่ที่ที่กองอันนี้
ลงเลย
ฮะ
เหม็นตีน
จิบจิบไฟ
นี่ครับ ปลากิม นี่ว่าจะปุ๊บนี่
นะครับ
กระโดดขามเลยนี่ วางไข่ตรงนี้เลย เอาไปตักให้ดูพี่น้อง นี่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 พี่น้องนี่มามาเอาพี่เขย่า นี่นี่ตัวยังหน่อยอยู่นี่
เฮ้ยแดงแป๊ดเลย
เด้เด้
เฮ้ยเอามาให้กูเอากูโค้งตัว
ควักตัวแดงควักตัวแดง
เนี่ยใส่ขวดดู
ตัวมันแมงตักแมงไม่เคยผ่านอ่ะตักที่ตุอันอ่ะฟังหน่อย ไอ้แม็กไปหลัง
ฮะ
ฟังไอ้แม็กไปนะ
ไม่เป็นอ่ะ เอามันสักหัวเลย
เออ
มันถอดสี
สวัสดีเฮลสวัสดีเฮล นี่จับจับจับ
โอ้โห
ไปไป
พี่น้อง
ไหนไหน
อืออันนี้ปลาอะไรเฮ้ย
เนี่ย
เด้ขวดเด้
หน่อยชิบหาย
ตัวมันมีแต่ตัวหน่อยแถวนี้
เด้ขวดครับเด้
นี่น่ะ
ไหน
อะไรนี่น่ะ
ตัวหน่อยปวดมึงปล่อยมันซะ
โอ้โห
ปลากัด อีมีตัวใหญ่ ไม่มีตัวงามอ่ะ พี่ของกูเหม่งตัวโคตรหน่อยเลยเหี้ย
ใส่เด้
ปลากัดเหี้ย
ขวด
ไอไอเนี่ยควันละ มึงถือไปก็มึงถ้ามิ
วัดดีเฮล
เอ้าอุ้ยปลากัดดิปลากัดดินี่
กับปากกา
มึงดูหาง แต่ว่าตัวน้อย
เป็นตัวหน่อยปล่อยมาซะไอ้ดิ สปริเฮลสปริเฮล
เออตัวน้อย
ตัวหน่อยเฮ้ย
นะ
มิกจับมิก
เอาไปให้หมดเลย
อุ้มปล่อยมันดึงให้มัน
อย่าอย่าอย่า
อู้หน่อยพูด
เออเอาไปเพาะพันธุ์ให้ดิ
โอ้
สปริเฮลสปริเฮล
เด็กเลย
มันตัวน้อยอ่ะปล่อยมา
มันตัวน้อยไปมันเถอะ ทีนี้ตัวน้อยโอ้
เอี้ยงงานตัวหน่อย
เออ ไหนไหนไปถ่ายกัน
โอ้โหโอ้โห สวัสดีเฮล
สีโคตรเขียว
นี่ นี่ตัวนี้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ ขอขอตัวนี้
โอ้โห
ไหน
ไหน
เฮ้ยตัวเมีย
ขอตัวนี้สั้นเนี่ยขอตัวนี้เขาชอบเลยนี่
เด้เด้เด้อะ เปิดเปิดเปิด
หน่อยพูด
มีหน่อยทะเลดอกกันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีงามนะ
พี่มันเป็นปลาหมออะไรใช่ไหมสีเนี่ยปลาหมอข้างดำหรือเปล่าวะ
ไหนไหนไหน กูมาลุยหนักมาดูเลย
เอาเดี๋ยวอะเปิดฟ้าไว้ เอาไปเลยเจ้ากูดิ ก็มีหน่อยทะเลดอกเอาปลากึมอีกกูสั้น
เบอร์
บักกึมดอกบักกึมดอก
ไหน กูดูยังหรอ
ไหน
ตัวที่แม็กจับ
นี่นี่อังไกนี่
แม็กมันหนีเลย
นี่
เฮ้ยนี่ดิ
นี่ เดี๋ยวมายิงด้วยเอาขึ้นมายิงด้วย
ปลากิมหรือเปล่าวะ
ประกาศประกาศ
ได้อยู่นี่ กัดอยู่ นี่จับ นี่จับ
ประกาศว่าปลากึมมาอีก
มึงเอาผ่าซอย
โอ้ตัวใหญ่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 
เอ๊ะปลาปลาปลากึมมันเป็นแบบไหนวะ
ตัวใหญ่นี่
ตุกโล
นี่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 
เอ๊ะเอ๊ะปลากิมเป็นแบบไหน
เราเห็นกูจะให้ดู
ดูตัวไอ้ที่แม็กจับ ไอ้นี่เดือ ดูตัวไอ้ที่แม็กจับ
นี่แหละขึ้นได้ฟังไปได้ฝึกรักนู่นน่ะต้องเปียกทั้งตัว
มันหนับไปแล้วด้วย
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยเอฟเอฟเอฟอันนี้คนงาม เอฟอันนี้คนงาม
เอามาอีกแล้ว เดี๋ยวคอยไปดูประกาศไอ้แม็กไอเนี่ยเป็นไงไหนดูเด้อ
เงียบ
ไหนวะ
มันจะมองไม่เห็นเนาะ ถ้าไปเทออกนี่
แน่
ชัดเลยพี่น้อง
มึงไปเอาขวดแทงมาอีกแล้วเนี่ย
ขวดไอ้แม็กเด้หรือว่าขวดใครด้วย ว่าไงกูกลัวมันตาย มี
เออ
งามอีกเดียวงามอีกเดียว
กลัวมันตาย
เอา ไปสอนอีกไหมนี่
เฮ้ย พอละ
มึงไปตามมันมาดู
มันไม่มากู จะไปถึงทางโค้งเลยเหี้ยกูสอนได้เออกูเลยงูก็มาคือ
ใช่ไหมนี่
กูกลัวมันตาย
ทางโค้งเงินนะ
โค้งมาทางนู้น
ถนนดำ
ในในที่ที่ใหม่ด้วยเดที่
ถึง
แฮะ
มดนี่เลย
ไปทางไหนเลยเนี่ย
อืม
ไม่ตายหรอก
จับจับใส่มาอีกเลย
มึงเห็นเขาแข่งมึงเห็นเขาแข่งประกัดไหม เขามึงเห็นประเทศอินโดไหมที่มันวนๆน้ำก่อนอ่ะหมุนน้ำหมุนน้ำก่อนเราประกาศใส่อ่ะอะไรเร็ว
แล้วมึงคิดว่ากูชนะเก็บกินนี่
เอาให้ เอฟ ซี ดู นี่ประกาศ
มีอู้อย่างงามเลย
อู้หางก็สวยฮะดูหางก็งามตัว ตัวใหม่ให้ตัวเก่าปะ
ตัวใหม่นี่ตัวเก่าอยู่นี่
หาง
ทำไมมันเบลอวะ
ตัวนี้นะมึงเอาทิ้งกูไอ้เหี้ยเอามาดำแขวยวะ
ให้ปล่อยไปปล่อย
นี่ เดี๋ยวมันมัน
หางโคตรงามไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโฟกัสให้กู
อันนี้เอาเอาไปเลี้ยงอะไรเอา
นี่ครับนี่ นี่
อู้ยังงามเลยฮี หมันทว่ากูสองตัวละ กระโดดลงน้ำอีกเอฟกูเตะมึงตกน้ำเลยเหรอ
ไอเด็กกูเขาลองปล่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ครับนี่ สีเขียวอือ
ไอเด็กเอาใส่ขวดใหญ่ไปหน่อยดิเชียวกู คนหน่อยมัน
โอ้สีงามอยู่นี่
เบียดกันนี่ฮะ
ฮะ
อันนี้ตัวดำ
เอาปลาเอาไปปั่นใหม่ <laughs> ทำฟอร์ม
<laughs> ไหนสีดำ
อันนู้นอันนี้อันนี้สีเขียวอันนี้สีฟ้า
นี่นะครับมึง
อ๋อ
มึงมันหลายชั้นเดี๋ยว
นะดูดูทีละคนก่อน
แก้บ่ได้เนี่ย
ไม่ต้องแกะ
เอาแกดูก่อนให้ เอฟ ซี ดูนี่ มันไม่เห็นสี
เนาะ
เทลงมันเห็นสี
ไอ้ดีก็พอ
เอฟ ซีอยากเห็น ของเซียนแม็ก
ดีกว่าปลาตาย
ไปหาผึ่งเอ้ไปหาประกาศกับเตียนตอด
ไม่ใช่แตน
อะไรตอด
ไอ้จิ
หมดเนี่ย
ก็ปิง
หมดกลาง
ปิงปิงนี่
เนี่ยเนี่ยเป็นไรนะ
ที่บงยางหายไปไหนหมดเลยเห็นแล้ว
ยังอยู่นี่กูอันหนึ่งเส้นหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง อยู่ใต้ใบตองหมดแล้ว
อันนี้ของไอ อันนี้ของไอเดของไอเด
อืมมาเลยนี่
บักกัดดิ
ไม่ต้อง
ของไอเดเดี๋ยวของไอแม็กดูให้ดูสีแม็กสีฟ้าอ่ะ
โอ้ตายแล้วทีละตัวนึง
ไอ้เหี้ยแม่งไปสอนนี่นี่แม่งได้คนสวยเลยฮะ
เอาถือก่อน
กูก็ได้สีฟ้าเลย
นี่
ปะกึม
โอ้ยตั้ง
หาของตัวคนเดียว
กึ่งใคร
เอาไอแม็กได้ยังนี่น่ะ เอฟ ซี ลองโค้ดหน่อยอ่ะเดี๋ยวพึ่งพึ่งอ่ะ
โอ้เสือพากูพี่
ของเซียนแม็กนะ
มึงลงไป
พากูอาบน้ำอาบท่าด้วย
มึงลงไปสอนเลย
นู่นเร็วนู่น
เออ
โอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไปตั้งน้ำเถอะ
ไปใหญ่ครับ
เด็กเขียวมาตัวใหญ่
ลองลองไปเถอะ
เราดูคลิปอีกอะทมหัวแม่งหมุด
นี่นะครับ
บงไปเอาน้ำไปเถอะ
สอนประกัด
ของเซียนแม็กนะครับ
น้ำกินไหมนั่นน่ะ
ไม่ให้กูล้างตัวซะ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ไม่ต้องใส่เยอะดอกยกคน
นี่ของเซียนแม็กนะครับนี่
เดี๋ยวครับหลุด หลุดเบาะ
เออ
ฮะ
อ่ะ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยมีถุงอีกไหมวะกูจะเอาใส่ของกู
อืม
ไอ้บงเอา หน้ามาดู
มึงจะใส่อะไร
ไอ้นี่
ใส่ปลาละ
มึงจะใส่ขวดไป
น้ำใส่กิ้งเลย
อ๋อ ใส่ถุง
ใส่ขวดไปมันไม่มีฝาไอ้เหี้ย มาดู
อืม
มึงจะใส่รวมกันไปเลยนะ
เออ ทำไมวะ
ไอ้บงไม่ได้ประกันไอ้บงไหนเนี่ย
มันเป็นอะไรไหม
มา
ให้เนี่ยของมึงใส่รวมไหมเนี่ย
ใส่รวมกันมั้ย
ด้วยสีฟ้าเลยมึงด้วยเฮีย
นี่รวม
เฮ้ยบอกแม็กกูโคตรสวยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน่แน่อะไรกูล่ะ
อะไร
นี่คือว่าด้วย
ยังนะ
อืม เดี๋ยวเช่นน้ำใส่อีกหนึ่งดู
อืม
เอามาทีละตัวด้วย
ไม่อืมลายถุงตัว เอาเซียนเนาะ โคตรสวยอ่ะ
นี่ครับ ของเซียนเมีย อืมเดี๋ยวรอพอมัน
ยังหมดยัง
จากสองเทผมจะไปถ่ายดูสีเต็มๆนะครับมันจะเป็นสีอะไร
สองอาทิตย์ไปไม่มีจักตัว
อ่ะ
อยู่กับชี
เอาให้มันมา
ยางวัวให้ดีละไอ้ไม่ใช่ไอ้แม็กละ
หมดยัง
นี่
มีเส้นเดียว
อืม
มันเอาอะไรให้กูเอากูเปล่า
นี่
นี่
หมดยังเนี่ย
มีเยอะไหม
อืม
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
มีอีกไหม พี่เอาใส่สีเขียวสองตัวนี่นะ
นี่โอ้ผู้ใหญ่เลยเนี่ย
แม่อาทิตย์หน้ายังอยู่ไหมเนี่ยปลาเนี่ยอาทิตย์หน้ายังอยู่ไหม
อ่ะ อันไหนบงก็มีเนี่ย
อยู่ไหม
โอ้นี่ตัวมีมา
ทำฟอร์มยังนี่
เอาเลย
ฮะ
อย่าง
ทำฟอร์มหอมกันยัง
อืม
ตัวผู้ผมไอเนี่ย
เท่ดีไหมวะ
เทเลย
ตัวเมียมันผมจริง
ทีหรือ
เท่ต้องเอาไปตรงนี้เดี๋ยว
ตัวเมียสีใหม่ไง
เอาไปตรงนี้
ไหนมาอีกเอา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 
ตายไหมล่ะ
ไป
เอาจิ้มใส่ตัวเมื่อกี้อ่ะ
ใครจะช่วยกูจับระบาด
ตัวน้อยๆ
หึ เส้นหนึ่ง
อ่า
เอาไปเอาไปเลี้ยงรวมกัน
ก็ไปเดตายมันนี่แหละเทไปเทมา
ที่ที่สามรอบเลย
อันนี้อันนี้ตัวสีดำเนี่ยมันยังหลอกสีออกเลยเชีย
เรื่องเห็นมาเนี่ย
ตามปีเลยไหม
มึงก็มาชวนกูว่าอะไรเอฟ
ดำเขียวอ่ะ
อะไร
เอาเขียวเอาเขียวมรกตใส่
เมียงไปข้างในเถอะไอ้เหี้ยมาลอยมาลอยปักฝั่งเนี่ยเสียกเด็กตัวงาม
ใช่
ไอ้เหี้ยแม็ก
ก็ตอนแรกก็จะไปแหละก็เห็นมันดีๆเนาะดูลำเลยเหรอ
มาผมให้มาผมให้ มาผมให้มาผมให้
ไปเอฟครับบ้านประกาศแก
โอ้ดิว
เบียกมันไหม
ยี่สิบบาทมึงไม่ได้ดู
หมดไหม หมดไหม
หมด
ลืมไปว่าตรงนี้
บอล ก็พ่อเรียนน่ะ
อย่าลืมเรื่องนี้วะ
โอ้เชียงคอพอดีเลยว่ะ
พุงรับพุงรับพุงรับ
แล้วเหี้ยจมูกทำไอ้อันนี้ทีลง
ขึ้นไงแล้วทีนี้